อีกคันนะครับ คันนี้สีดำนะครับ เป็นชุดคันที่แล้ว แต่ว่า คันนี้ก็ไม่มีคาบูเหมือนกันนะครับ จะโดนปาดมา ตอนนี้ผมเอาน้ำมันใช้เข้าไปในลีดแล้วเนาะ ตัวนี้กดลงไฟมาเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูการตอนสตาร์ทกัน แต่จะมีอาการวืดตรงการสตาร์ท แต่เครื่องยังแน่นอยู่นะ เครื่องแน่นเลยแหละ จะติดนะครับ เห็นไหมแบบนี้ติดแน่นอนนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะอันนี้ติดแน่นอนนะครับ เครื่องแน่นด้วย เหมือนจะแน่นเลยแหละ เสียง ว่าโอเคนะครับ ก็ใครหาอยู่นะครับ เอกสารครบเอาไปโอนได้ปกติตาม รถของส่วนราชการนะครับเขาเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ ชุดหน้าก็จะมีเป็นสนิมนะครับ แกนยังพอใช้ได้เนาะแล้วก็ไปไล่โอลิงแล้วก็ขัดตรงนี้เอา นะครับ โครงต้องไปทำสีเก็บงานสีเอานะครับคันนี้ ผมไม่ได้เปิดดูนะแต่ดูแบบเนี้ย น่าจะยังไม่ผุนะครับ น่าจะบางเลยล่ะ แต่ด้านในก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นสนิมไหมแต่นะครับมีน้ำยาตัวหนึ่งนะครับ เป็นน้ำยาผมเคยสั่งมานะใช้ดีมากเลยแล้วก็ เขาจะเคลือบพวกรูสนิมเล็กๆอ่ะ เขาจะอุดหมดเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้หนาเราก็สั่งมาเพิ่มเคลือบให้หลายๆชั้นนะครับ ถ้าคนชอบเดิมนะผมมาชอบเดิม ผมสั่งมา เคลือบ RXK 20 ปีทองผมอะแล้วก็ RS เคลือบไว้นะครับเพราะว่ารถอะ ชุดสีหายากมาก ก็เลยเอามาเคลือบไว้นะครับ คันนี้เหมาะสำหรับสายปั้นนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ น่าจะยังไม่ผุเนาะ ชุดสีก็มีบ้างนะครับเอาไปทำสีเอา นะครับ ใครหาอยู่สนใจสอบถามได้เลยนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ Dusitรถมือสองด้วยนะครับ ราคาบางคันผม ถ้าแบ่งได้ผมอยากจะแบ่งนะเพราะว่า แต่ช่วงหลังเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ารถผมเอามาตึงทุกคันเพราะว่าเอามาจากพ่อค้านะครับไม่ได้หาเองเลย มันก็จะได้กำไรน้อยนะครับไม่คุ้มค่ากับที่ผมลงทุนไปเยอะ นะครับก็เลย ไม่มีแบ่งใจอะถ้าอยากมีมุมถ้าอยากให้แบ่งก็คือ อยากให้เหมาไปเลย เพราะว่าผมจะพอได้บ้างแต่ถ้าแบ่งคันสองคันแบบเนี้ย ผมแทบไม่ได้อะไรเลยครับ เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ